ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ FC แห่ชื่นชม หมอลำซิ่งมีตลกด้วย สร้างความสนุกนัวหัวม่วนวสันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้องมื้อนี้อุ้มก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้อง โตเกียวลำซิ่งนะคะ เพิ่นได้ทำการแสดงตัวพี่น้องค่ายโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็เลยโพสต์ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า หมอลำซิ่งของแท้ต้องมีฟ้อนเกี้ยวหวานหวานๆครูจูนี่แอนน้องน้ำอูนวัสันค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่าสั่งปรากฏการณ์แบบใดพี่น้อง FC คือแห่ชื่นชมเพิ่นมื้อนี้อุ่มมีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ มาให้พี่น้องได้เบิงครูจูนี่ กับหมอลำน้องน้ำอูนค่ะพี่น้องให้เบิงว่าเพิ่นสร้างปรากฏการณ์แบบใดคะ ไปชมไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มันต้องนั่งภาคไหน เออมันจะถึงคือนักมวยภาคกันมาทำไม
แม่นบอก
พี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน
ว่าจังไหน
ณเวลาต่อจากนี้ พวกพี่น้องจะได้พบกับการต่อสู้ระหว่างมวยมุมแดงกับมวยมุมเหลือง มวยมุมแดงได้แก่พระเอกน้ำอู มวยมุมเหลืองได้แก่นางเอกจุดนี่ จุดนี่หีวลา
เล่าบาผู้นาไปทั่ว
ค่ะมวยมุมแดงพระเอกน้ำอูกำลังซีซ้าย มวยมุมเหลืองหัวหน้าจุดนี้กำลังซีขวาปันนี้สิทยอยมาแล้วท่าแรกพี่น้องหา เออแต่ที่สก่อนท่าแรกปัจจุบันไก่ตีไฟแดงกับไฟตีสีเหลืองที่สู้กันแล้วเกี้ยวกันลาเฮ้ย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 โอ้ยมาฟอนมึงยังสอนแหแต่ว่าเอาฟ้อนส่วนกันนี่คือการฟ้อนตีลังกากาปีกนะฟ้อนทาต่อไป นี่คือลิงยิ่งหนังสติ๊กเอาลิงยิ่งหนังสติ๊กมันก็เด้อเอออนุรักษ์ศิลปะภาคพื้นวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาราชภัฏอุดรกำลังมาดูหมอลำไฟนี่กำลังฮอนเอวเด้างานเด้างานนี่คือเอกลักษณ์หมอลำซิ่งเด้อพี่น้องเด้อพระเอกน้าอูดน้าอูดเลี้ยงเห็นหมอลำไฟยิ่งเดียวสอนลำปะแป้งเออสาวน้อยปะแป้งค่ะยิ่งสอนสวดปุ๊บนางเอกรักปุ๊บเสียบสอนขึ้นหาพระเอกน้าอูดมาต่อไปปึ้งพระเอกน้าอูดหงายปีทองมาไงเอาไหมสอนมาไปฮอดหนึ่งสองเฮ้ยมันมาเป็นสอนไปแล้วมาที่หนึ่ง
แม่นะ
นี่นั่นแหละ
ว้า
ปัจจุบันพี่น้องหาหน้าพาพี่น้องมาพรปา สอดหัวเฮ้ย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  เดี๋ยวนี้หมอลำไฟนี่กำลังหอนหีใส่หมอลำไฟใส่หมอลำไฟใส่กำลังทดสอบว่าหมอลำไฟนี่ใส่สบู่ยี่ห้อไหน รอลี่เอกสิคะ
นี่คือบอกยี่ห้อนี่
ยี่ห้อคือไหมบอก วิ่งนะ เดี๋ยว ตั้งค่ะตั้งอยู่ไกลกินปลาหมึกที่นี่คือซ้อยแห้งแท้ รถนี่เขาก็เอิญรถมาซ้อยเหียง
รถหนังคะ
เขาเอิญรถนำป่าที่พะโลด เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เดี๋ยว เจ้าสีมาแท่งปลาไหลยุกลางเมียงอุดรมาได้
เรื่องหนัง
ศิลปะวัฒนธรรมเมืองอุดรนี่มาลังสิ่งอุดรนี่มาธรรมดาได้ ก่อนมางามเซินขึ้นเทิงฟ้าแล้วก็ตามลงลาง หนึ่งสองสามไป เอาไหม
บอกว่าซื้อลงลางเข้าไปซื้อ
เซินใส่มาลังไป เดี๋ยวนี้หมอลำไฟนี่กำลังหอนใส่หมอลำไฟซ้าย พี่น้องขาทางนี้เขาเอิ้นทางประจานหานมาโหลี่ การประจานพื้นที่นี่คือการประจานล้านมัน พี่น้องขา หมอลำผู้ชายกำลังเห็ดทางกำลังเห็ดสอน ตีมวยเลยใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว หัวหน้าขา มือสว่างสูงคือว่าเสียใส่กันทั้งสิ้น
คนเบิ่งหลายก็เลยเฮ็ด
มันเป็นยังไงมันไหลดิ
โย่
มือสว่างคือว่าเสียใส่กันทั้งสิ้น
แต่ได้จกกับจกโพดจกโพไว้ว่ามันจกเอาน้องงัวออกน้องแม่เนาะ จกโพดจกโพอันนี้เขาเอิ้นว่ายกแรก
ขอบคุณค่ะมีรางวัลข้างเคียงด้วย
ข่อยบอกเลยว่ายกแรก
โอ้ยกแรกมาถอด
ข่อยบ่ยอมแพ้ดอก สิมาจกข่อยให้พี่ให้น้องบ่ยังสิข่อยบ่ยอมแพ้ดอก
หัวหน้าขา
ภาษาซ้ำนี่ เฮ้ย สู่ยังมาสู่มาสู่คำหอสระอีเนาะ
ยังไงแต่ก็มีแรงใจละลอยหนึ่งมาแล้ว
ได้เงินหนึ่งแต่ว่าโฆษณาข่อยบ่เอามื้อนี้
หัวหน้า
ฮะ
ฟังคำอีหลาสิเป็นผู้ภาค
ว่า
การที่ลาเป็นผู้ภาคคือหัวหน้าได้เป็นต่อ
นี่
โอเคปะ
ขึ้นค่าตัวให้มื้อนี้ละ
โอเคค่ะ ขอเบิกก่อนลงหาจากมือ
เอาอีนี่มาหอดเงินแท้ อีแม่ทาเสียไผ อีแม่เสียไผ
ก็ต้องเศร้าเสียตัวหัวหน้า
เสียโลก เชียร์พี่ไทย ผู้ใดเชียร์น้ำอูนส่งเสียงดังๆ หน่อยค่ะ
ผู้ใดเชียร์หมอลำน้ำจูนนี่ขอเสียงมาแล้ว เออ ภาษามันเอาหีเป็นที่ตั้ง ณ เวลาขณะนี้ไก่ตีมุมแดงกับไก่ตีมุมเหลืองกำลังขวนใส่กัน เออ หีมีเท่าไหร่อวดกันไปเลยลูก เฮ้ย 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 เดา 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 ขณะนี้หมอลำผู้ชายกำลังวีนหี หมอลำผู้ชายกำลังวีนหี หีก็ไม่ใช่หีธรรมดา ฮะ หีโบ ขอโทษจ้า
บอกแบบนี้เป็นตะไลออกมานี่แต่อีเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวว่านะ
จ้า
เจ้าอย่าออกไป
เป็นหยังอะ
งานแบบนี้ต้องอีหล่าเช็ค
ว้าย
พี่น้องคะ หนองบัวลำภูนี่บ่มีไม้จังสี่เด้
ฮะ
อุดรธานีนี่ไม้เลิศเลย
เอาอีนี่มาเอิดมาอยากตายมันแถวบ้าน
คันบ่กินบ่กล้าข้ามภูมาอุดรธานีเด้
โอ้ แบ่งคนละ
เด้อ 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 เด้อ
โอ้ย
เป็นจังใดค่ะพี่น้อง ได้เบิ่งละม่วน โอ้ย ข่อยละหัวนำเนาะค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็บอกว่า สนุกเร้าใจคนดูด้วยตลกที่บรรยายทั้งชงและทั้งเชียร์ ทำให้สร้างสีสันสะกดใจผู้ชมได้ดีมากๆ เป็นโชว์ลำซิ่งร่วมสมัยที่น่าติดตามและมาแรงแซงทางโค้งได้สบาย เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ หมอลำซิ่งมีตลกพี่น้อง สร้างความนัวหัวม่วน เพิ่มสีสันขึ้นมาอีกให้คนเบิ่งนะคะเนาะ เนาะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งละหัวคือข่อยแน่ ข่อยเบิ่งละข่อยก็หัวเนาะค่ะเนาะ ครูจุนนี่นะคะ แล้วก็น้ำอูน แล้วก็ตลกนะคะ เพิ่นเล่นได้นะคะ สุดยอดจริงๆ ค่ะพี่น้อง ชื่นชมนะคะเนาะ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับอุ้มนะคะ ได้เอาคลิปสนุกสนานมาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ